อ้าว Good afternoon สวัสดีชาวเซ็นทรัลทุกท่านนะครับ ถึงเวลาพักกลางวันกันแล้ว เย้ วันนี้นะครับเรามีเกมสนุกๆนะครับที่จะมาเล่นกันนั่นก็คือ การเปิดภาพศูนย์การค้าของเซ็นทรัลกรุ๊ปของเรานะครับจากทั่วโลกเลย ในที่นี้นะครับมีใครอายุงานเยอะที่สุดครับเปิ้ลครับกี่ปีแล้วครับ
สองปีค่ะ
เฮ้ย เอาความจริงดิ
เก้าปี
เก้าปี คนนี้ต้องรู้เยอะสุดแน่ๆอ่ะใครน้อยสุดอยู่นี่
สองเดือน
สองเดือน ไม่เป็นไร ใครจะกี่ปีไม่เป็นไร เดี๋ยวตรงนี้เรามาวัดกันนะครับว่าทีมไหนจะได้มีความรู้กัน โอเค อ่ะ พร้อมนะ จับหูข้างหนึ่ง หนึ่ง สองสาม
เซ็นทรัลเอมบาซีค่ะ
ถูกต้อง อ่า
โอ้โหเราสู้กับอีฟ
ต่อไป อะไรครับผม
ไม่รู้
เอาไม่รู้ตอบมาเร็วหนึ่งสอง
เซ็นทรัลเวสต์วิว
ถูกต้อง กดครับอย่างโดนหลอกแหมจะตีอย่างเดียวเลยจะตีอย่างเดียวเลย เอาไป
เซ็นทรัลชิดลม
อ่าถูกต้องครับอ่าไฟถอยไป ต่อไปครับเป็นศักดิ์ศรีของคน เก้า ปีนะครับผมหนึ่ง สอง สาม
เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ
ผิด
เซ็นทรัลรัตนาธิเบศ
ผิดแล้วอย่าเพิ่งตอบ หนึ่ง สอง อ่ะอ่ะอ่ะ steal อ่ะครับ ถั่วต้มถูกต้องพร้อม ไป อะไรครับออม
แจ้งวัฒนะ
ผิดครับผมพลอยครับ หมดเวลาอ่ะมีใคร steal ไหมอยู่ใจกลางเมือง ใจกลางเมืองออกไปทางใต้ก็ได้อ่ะอ่ะ steal อะไรครับ ซินเนอร์ปิ่นเกล้าถูกต้องเสียงเข้าไมค์ พร้อมครับ ไป เอาเร็วหนึ่งไม่หน่อยอ่ะอยู่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วง
เซ็นทรัลเวสเกตนะ
ถูกต้องครับผมอ่าพร้อมครับ ไป
เซ็นเซ็นทรัลเวิลด์เอ้ย
เซ็นทรัลพระรามเก้า
ต้อง
เซ็นทรัลลาดพร้าว
ถูกต้อง โอเคครับ ไป ที่ไหน
อีทวิว
ถูกต้องครับ ตอนนี้นะครับทีมที่สองนำไปอยู่สี่แต้มครับผม
เราเราคือทีมที่เท่าไหร่
เออเราเป็นทีมหนึ่งไง อ่ะโอเค ต่อไปครับไป
เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ถูกต้อง ไปครับตอกติ๊กตอกครับ
เซ็นทรัลพระรามสอง
ถูกต้อง ทำไมรู้อ่ะ พร้อมนะหนึ่งสองสาม ตอกติ๊กตอกเฮ้ยอย่าบอกดิอย่าบอกดิอย่าโกงอย่าโกงอ่ะกดอาตอบ
เซ็นทรัลอยุธยาค่ะ
ถูกต้อง เพิ่งเปิดไปไม่นานกองเชียร์ถอยหน่อยกองเชียร์เริ่มโกงเนี่ย
เขาแค่ใบเฉย
อ่าพร้อมนะครับไป
เออเซ็นทรัลวิลเลจ
วิลเลจอะไรอ่ะหนึ่ง อ่ะเอาเร็ว
เอาเลท
เออก็ถูกต้องแล้วครับผม หนึ่งสอง ที่ไหนอ่ะครับอีฟครับ
เซ็นทรัลนครสวรรค์ค่ะ
ถูกต้องนครสวรรค์เปิดมาไม่นานเนาะพร้อมนะ ที่ไหนครับเดีย
เซ็นทรัลพระรามเก้าค่ะใช่ไหม
เอ้า ไปแล้วไม่เหรอ
เซ็นทรัลพระรามสาม
โอ้ยทำไมรู้อ่ะ
ก็เขาพระรามเก้าไปแล้วก็พระรามสามแล้วแหละ
เฮ้ยเราใช้ตะกะนี้ได้เหรอวะ พร้อมหนึ่งสองสาม
เซ็นทรัลภูเก็ต
ถูกต้องครับจริงๆก็เป็นดีไซน์ของเขาเนาะเปิ้ลเคยไปแล้วนี่ <laughs> เราก็เคยไปกันหมดนี่โอ้โหอันนี้
กดดันเกินอ่ะ
เป็นเอกลักษณ์มากต้องรู้ให้แน่
อะไรวะกระด้งมั่ว เชียงใหม่
ผิดครับผม
อ๋อรู้แล้ว ตอบได้ปะ
ไม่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 ต้อง steal สอง
แจ้งวัฒนะ
ผิดครับผม ใคร steal ไหม หนึ่งอ่ะ ถูกต้อง
มีคนงงแงไม่อยากเล่นแล้ว
ต่อไปนะครับหนึ่งสองสาม ตึกแบบนี้ ที่ไหนครับผม
เซ็นทรัลเมกะบางนา
ไม่ใช่ครับพลอยครับ steal นะคำใบ้นะครับอยู่มาเลเซียเหรอ เปิ้ลนะ ฮะ หาดใหญ่ ปกยุงมาเลเซีย
ปีนังเหรอคะ
ไม่ใช่เซ็นทรัลไอซิตี้ครับผม
โหไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ
นี่บอกพ้นกับมือหนูพ้นกับมือค่ะ พร้อมนะหนึ่งสองสาม โหเห็นสัญลักษณ์เห็นสีอย่างนี้ต้องรู้แล้วแหละอะ
โกโฮเซลเวียดนามค่ะ
ถูกต้องครับผมเฮ้ยไปครับ
เซ็นทรัลนครปฐมปะ
ผิดครับ
โรบินสันไลฟ์สไตล์
โอเคถูกต้องครับโรบินสันครับผมครับสีเขาจะบ่งบอกเนาะถึงเอกลักษณ์เนาะหนึ่งสองสาม
โกวาเหรอ
ผิดครับ
อ้าว
เร็วข้างหลังเขาดีดาแล้วนะเอาหนึ่ง
ทีมพร้อม steal แล้ว
หนึ่งบอกไหมเอา
ท็อปท็อปเดลี่ค่ะ
ถูกมีผายกระซิบปะเนี่ยไปผายกระซิบถอยไปจุดแดงเลยพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
ไทยวัสดุ
ถูกต้อง คือไทยวัสดุที่ไม่ให้บอกสาขาเพราะว่าหน้าตามันเหมือนกันหมด ไปครับ
อุ๊ย
กอล์ฟครับ
ลาลินาเซนเต้ครับอิตาลีเหรอ
ถูกต้อง <laughs> เก่งมากเก่งมากหนึ่งสองสาม
คาเดเว่ครับอะไรเยอรมันเหรอ
ถูกต้องครับเก่งมากถูกสองถูกสองกันแล้วเออไปตัวตึงตัวตึงเข้ามาหนึ่งสองสาม เฮ้ย
ออสตราฮอสค่ะ ไม่แน่ใจไอร์แลนด์ปะ ไม่ใช่
อ่าไม่เป็นไรถูกต้องครับผม
โอเค
เอาละโฮสนะครับจากประเทศเยอรมันนะครับผมก็ทีมที่หนึ่งเป็นฝ่ายชนะไปนะครับได้ยี่สิบสี่คะแนน ทีมที่สองก็ได้ยี่สิบคะแนนนะครับผมก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับผม สุดยอดเก่งมากไปเลยขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้นะครับผมส่วนผู้ชมนะครับท่านใดนะครับที่อยากร่วมสนุกกับเรานะครับเราเตรียมคำถามให้กับพวกท่านทุกท่านนะครับได้ร่วมสนุกกันนะครับพร้อมกันไหมครับหนึ่ง สอง สามเปิดครับ และศูนย์การค้านี้นะครับมีชื่อว่าอะไรอยู่ในจังหวัดอะไรนะครับสามารถส่งมาที่ใต้คอมเมนต์นี้ของเราได้เลยนะครับของรางวัลนะครับก็จะเป็น Magic Gift Card นะครับมูลค่าสองร้อยบาทนะครับจำนวนห้ารางวัลสามารถเอาไปใช้ช้อปปิ้งกันได้อย่างเต็มที่ส่วนหาก บี ยู ไหนนะครับอยากจะมาร่วมสนุกกับเรานะครับสามารถส่งชื่อ บี ยู ของท่านนะครับมาใต้คอมเมนต์ได้เลยครับเดี๋ยวเราจะส่งทีมงานนะครับไปสำรวจและจะไปเล่นกับท่านถึง บี ยู แน่นอนครับผมยังไงวันนี้ก็กล่าวลาทุกคนนะครับทุกคนแยกย้ายไปทำงานนะครับสวัสดีครับผม